สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นเกษตราธิบดีหมายถึงการเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์นะคะ ได้ทรัพย์ที่มั่นคง บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ ก่อเกิดรายได้ โปรเจกต์โครงงาน หรือการลงมือทำในเรื่องของการเงินของคุณ มีเกณฑ์จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ก็คือยิ่งทำยิ่งได้ แล้วก็เป็นช่วงที่ คุณจะได้ในเรื่องของบ้าน ได้ทรัพย์เก่า ได้บ้าน ได้ขายก็ได้ หรือ ได้ซื้อก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ในเรื่องของ คู่ คู่จะพาใน พาให้ได้ในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ บางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้คู่มิตรนะคะ คู่มิตรที่จะก่อเกิดโปรเจกต์โครงงานโครงการการถูกเกื้อหนุนทำให้ได้โอกาสของการได้ลาภผลผลประโยชน์รายได้ที่จะมากขึ้น ก็เป็นจังหวะที่ดีค่ะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะเป็นมหาอุด ยังไงก็มีเกณฑ์จะได้ในเรื่องของคู่ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่จะนำพาลาภผลผลประโยชน์ให้กับคุณ บางท่านอาจจะเป็นคู่รักก็ได้นะคะ เป็นคู่รักจากอดีตชาติหรือเป็น คู่รัก ที่ตามหากันจนเจอ เป็นคู่เดสตินีเป็นคู่แท้สำหรับคุณ เป็นบ้านให้กับคุณก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ดาวพระศุกร์ก็หมายถึงคู่ได้เหมือนกัน ก็มีโอกาสจะได้เจอความรักมากๆนะคะ ใน ในเดือน เอ่อ ในช่วงนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกันย์อีกบ้าง การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ The World ขึ้นใบแรก ความสุขความสมหวังความสำเร็จ แล้วก็ King of Wands งานที่จะ มีความสำเร็จจากความขยัน จากความถนัดในเรื่องของการงาน เด็กถือถ้วย โอกาสข่าวดี การถูกสนับสนุน การมี connection หรือ ดูคุณจะเจ้าโปรเจกต์ในช่วงนี้ด้วย เด็กถือถ้วยก็คือ เป็นความรู้สึก อิสระ กับไอเดียหัวคิดของตัวเอง แล้วก็สี่ไม้เท้าความสำเร็จที่มั่งคั่ง ความสำเร็จจากเรื่องของการงานที่มั่นคง หรือการได้บ้าน การได้ทรัพย์ สองถ้วยขึ้นมา ความรักโดดเด่นมากๆ ห้าดาบ สิบเหรียญ สิบดาบ แล้วก็หกถ้วย เก้าถ้วย ความสุขที่จะได้รับนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับ โอกาสของความสุข ข่าวดี การเฉลิมฉลอง คุณจะเอาชนะกับอุปสรรคต่างๆได้ แล้วก็ดูคุณจะ ถูกเกรงอกเกรงใจ แล้วก็ เป็นช่วงที่ต้องลุย ถึงมันจะมีอุปสรรคปัญหาเนาะ อย่างที่บอก ห้าดาบ คือ มันจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง แต่อาจจะต้องลุยหน่อย ต้อง สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วย บางท่านก็ อาจจะต้อง เสียเพื่อน เสีย ความรู้สึกหรือเสีย อะไรบางอย่างที่ที่ รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นในชีวิตของคุณ คือ เหมือนเป้าหมายของคุณมันชัดมากตอนนี้ คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะมีเงิน คุณอยากจะ คุณอยากจะมีความรักที่ดี อะไรที่มันขวางทางคุณหรืออะไรที่มันไม่จำเป็นในชีวิตคุณจะได้ตัดออกไป ตอนนี้เหมือนคุณเอาชนะใจตัวเองได้เนาะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยยืดเยื้อกับอะไรบางอย่าง ที่มันตัดจบไม่ได้สักที ตอนนี้คุณจะตัดจบได้ แล้วก็บางท่านที่ เป็นในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บเนาะ ช่วงนี้ก็จะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางท่านก็หมายถึงเป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง ถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเจอในบริบทไหนช่วงนี้คุณจะมีความแฮปปี้เกิดขึ้น มีความสุขกันได้เฉลิมฉลอง คุณจะผ่าน กับอุปสรรคปัญหาได้อย่างดี แล้วก็บางท่านมองในเรื่องของการอยากได้บ้าน อยากซื้ออยากขายได้หมดเลย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะทำในเรื่องของข้อตกลงที่ดีได้ การได้คู่สัญญาคู่หุ้นส่วนหรือความรัก ความรักเก่าๆจะกลับมา ความรักที่เป็น ความรักทางไกลก็ได้ บางท่านก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์อีก หรือ เป็นช่วงโมเมนต์ดีๆอะค่ะ ที่จะมีในเรื่องของความสุขเก่าๆกลับมา อาจจะได้เจอเพื่อนเก่า อาจจะได้เจอกัลยาณมิตรเก่าๆที่เคยเกื้อหนุนช่วยเหลือกันมา ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีก การปกป้อง เต็มอิ่ม ทันทีทันใด ไพ่เหมือนขึ้นมาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มีโอกาสการได้เงินก้อนใหญ่หรือการ การได้รับผลประโยชน์ก้อนโตเข้ามา แต่ ต้อง เหมือนคุณจะต้องปกป้องทรัพย์ของคุณ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเบียดเบียนหรือมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทันที เหมือน คุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ เหมือนมีเงินไม่ได้อะพอมีเงินปุ๊บก็จะมีอุปสรรคเข้ามา หรืออาจจะมีมารเข้ามา มีเงินก็จะมีคนมาเบียดเบียน ทำให้คุณเก็บเงินไม่ได้ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่า ถ้ามีเงินอย่าบอกใคร หรือมีเงินก็ให้แปลงเป็นในเรื่องของทรัพย์สินอื่นๆ เป็นทอง เป็นอะไรที่มันไม่ใช่เงินที่จะสามารถ จ่ายไปได้ง่ายๆอะค่ะ เหมือนปกป้องทรัพย์ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ทำให้คุณ ทำให้คุณมีทรัพย์ มากขึ้น หรือรักษาทรัพย์ของตัวเองได้ ช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วย อาจจะเป็นเส้นทางการหาเงิน หรือ ถ้ามีอุปสรรคปัญหาใดๆที่มันเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ภาระหนี้สินหรือเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคน คุณจะเอาชนะได้ คุณจะปรับเปลี่ยนวิถีของคุณได้ แล้วก็เป็น ช่วงของการปรับตัวเข้ากับ บางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือบางท่านแบบว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้น อาจจะโยกย้าย ที่ทำงาน หรืออาจจะปรับ ตำแหน่งหน้าที่ หรืออาจจะ อยู่ๆก็ได้รับตำแหน่งใหม่แต่อยู่ที่ที่ไกลขึ้นต้องย้ายบ้านอะไรแบบนั้นนะคะ หรือ อาจจะได้ ข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ได้ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้น เปลี่ยนแล้วการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จะได้ในเรื่องของโอกาสของการเงินใหม่ๆ หรือการเงินมันมัน up level มากขึ้น แต่คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วย ใจบุญ The Tower มีเกณฑ์จะได้ซ่อมบ้าน มีเกณฑ์จะได้ซ่อมบ้าน หรือ อาจจะมี เอ่อ ก๊อกรั่ว ท่อตัน หรือเหตุที่มันเกี่ยวข้องกับบ้าน มีเกณฑ์จะได้ซ่อม จะได้ รีโนเวท หรืออาจจะได้ทำอะไรบางอย่างกับบ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็บางท่านอาจจะได้เงินแบบ ได้เงินประกันก็ได้ หรืออาจจะ อาจจะเสียเงินกับการประประกันบ้าน ประกันรถ หรือ มันมีเหตุให้ต้องจ่าย บางท่านก็เป็นภาระในสิ่งที่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็เหมือนให้ระวังเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดเสียเงินก็ได้ ก็เหมือนกับวางแผนดีๆนะคะ กับสิ่งที่จะต้องจ่าย ถ้าคุณวางแผนดีๆ คุณก็จะสามารถที่จะปกป้องทรัพย์สินของคุณได้ หรือไพ่ก็ขึ้นมาเตือนในเรื่องของอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของความพัง บางท่านก็ระวังฟืนไฟในบ้าน หรืออย่าก่อภาระหนี้สินในช่วงนี้ก็ได้ อืม เพราะว่าภาระมันขึ้นมาเนาะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ สดใหม่เติบโต โอ้ สดใหม่ขึ้นมาถึงสองใบ สดชื่น สดใหม่ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โอกาสของสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ การลงทุนกับ เอ่อ เพื่อนร่วมงานกับโปรเจกต์ใหม่ของคุณก็ได้ โดดเด่นมากๆ คุณจะทำให้ชีวิตของคุณเติบโตมากขึ้น การลงทุนร่วมหุ้นต่างๆ มีข้อตกลงที่ดี แล้วก็เส้นทางรายได้ใหม่ๆเข้ามา หรือธุรกิจของคุณจะ เป็นธุรกิจที่สามารถเติบโต ได้นะคะ แล้วก็ จะเจอคู่มิตรที่ดี บางท่านก็อาจจะเป็นมิตรเก่า สหายเก่าที่จะเข้ามา ช่วยคุณทำให้ธุรกิจการงานของคุณมันก้าวหน้าเติบโต มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้วแต่คุณจะเอาชนะได้ ด้วยการมี backup ที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี หรืออาจจะเป็นเจ้านายที่ เข้ามาช่วยเหลือคุณได้ ก็เป็นเวลาดีๆนะคะ ไม่ว่าจะ คุณจะเจอกับอะไรดูจะผ่านไปได้ด้วยดี เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีกชาวลัคนาราศีกันย์ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนการเงิน โซราคาม แล้วก็ เนปจูน การเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนอะไรที่ไม่ชัดคุณจะเห็นได้ชัดขึ้น หรือคุณจะได้รับการสนับสนุนเบื้องหลัง คุณจะได้ในเรื่องของโอกาส การได้เงินลับๆ หรือการ การ การมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณ เหมือนจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือให้ผลประโยชน์รายได้ก้อนโตแบบลับๆอะไรแบบนั้น หรือการแก้ไขปัญหาของคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นงานที่แก้ไขปัญหาทำให้คุณได้เงิน ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะได้เงิน จากการแก้ไขปัญหาซะส่วนใหญ่นะคะ หรือ ใครที่ทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ บางท่านก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ รีโนเวท แล้วก็ขายอะไรแบบนี้ มันมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตเข้ามา จูโน่ คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดี คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน หรือเป็นความรักที่ดีๆเข้ามา เป็นคนที่ซื่อสัตย์ หรือเป็นคนที่มีอะไรที่คล้ายๆคุณ หรือเป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวเอง อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในตัวบทกฎหมาย หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการมีข้อตกลงเนาะ การทำสัญ การทำสัญญา การทำธุรกิจ การทำเอกสารสัญญา การมีข้อตกลงแบบนั้นนะคะ จะได้ข้อตกลงที่ดี เป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของ การมีชื่อเสียง การมีชื่อเสียง การงาน งานลับๆ งานเบื้องหลัง โดดเด่นมากๆ ได้เงินก้อนโตเข้ามา แล้วก็ดาวพระเสาร์ ตอนนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะก่อเกิดโปรเจกต์โครงงานโครงการใหญ่ๆขึ้นมา เป็นเรื่องของดาวเสาร์ที่จะให้อะไรใหญ่ๆเนาะ แต่อาจจะต้องช้าหน่อย อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ได้แน่นอน ก็เป็นจังหวะดีนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ โปรเจกต์โครงงานโครงการอะไรบางอย่างจะก่อเกิด ข้อตกลงที่ดีจะก่อเกิด แล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีจะส่งเสริมเกื้อหนุน ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเติบโต เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอกับ คู่มิตรที่ดี ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จสูงมากๆ แล้วก็วีโก้ราศีกันตัวของคุณเอง ช่วงนี้โดดเด่น ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่จะก้าวเข้าสู่ความสุขที่มั่งคั่ง ที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะเจอคู่ที่ดี ทั้งคู่รักก็ได้ ทั้งกัลยาณมิตรก็ได้ เป็นคู่หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญาก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตได้เงินได้ทองในช่วงจังหวะนี้ด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรคุณในเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงนี้คะ หรือ จะให้คุณรู้อะไรอีก พระอัคนีขึ้นมา พระอาทิตย์ขึ้นมาเนาะ หรือ พลังงาน พลังงานของธาตุไฟ คุณดูจะเป็นเรื่องของความเพียร ความเพียร ความพยายาม มีแรงผลักดัน ในเรื่องของการหาเงินหาทองในช่วงนี้ดีมากๆ แล้วก็ราศีกันก็คือเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว ช่วงนี้ธาตุไฟของคุณมันลุกโชน เป็นช่วงที่คุณจะต้องลุย ลุยแล้วได้ตามความประสงค์ของตัวเองนะคะ ว้าว เมตตากรุณาแปลกแตกต่างรอบรู้ไม่ยึดติด คุณจะได้เจอโอกาสดีข่าวดี ได้รับความเมตตากรุณาจากผู้ใหญ่ แล้วก็พระหลักเมืองคุณจะคุณจะตั้งหลักได้ค่ะ ใครที่รอการอยากมีบ้าน มีโอกาสจะได้บ้านนะคะ คุณจะตั้งหลักได้ ชีวิตจะดูจะเข้าสู่โหมดของความร่มเย็นเป็นสุข คุณมีเสน่ห์ ช่วงนี้ใช้เสน่ห์ในเรื่องของคำพูดวาจาการ แสดงศักยภาพของตัวเองหรือการมีข้อตกลงที่ดี คือคำพูดของคุณช่วงนี้ดูมีพลัง แล้วก็เป็นการ ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ ก็คือ จะมีคนหลงในเสน่ห์คำพูดของคุณ ทำให้คุณได้ข้อตกลงที่ดี ได้เงินได้ทองจากคำพูด แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวของคุณจะมีความสุข ความสุข แล้วก็เป็น เป็นเรื่องของการได้ดั่งใจ ได้ตามความประสงค์ของตัวเอง แล้วก็ธาตุไฟขึ้นมาบ่งบอกให้คุณกระตือรือร้นที่จะลงมือทำ เป็นช่วงจังหวะของการลุย ลุยแล้วได้ในสิ่งที่คาดหวัง การเงินโอกาสต่างๆมา แล้วก็ตัวตนของคุณไปอยู่ในภพเรือนการเงินด้วย ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่ง ก่อเกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ลาภผลผลประโยชน์จะได้มามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะได้ในเรื่องของการถูกสนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลจากกัลยาณมิตรด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ